สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนียากติ นักพัฒนาสังคม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสตูล วันนี้เราอยู่กันที่บ้านนางนาตยารักษาพล ในพื้นที่ตำบลอุดัยเจริญ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นกลุ่มครัวเรือนเปราะบางที่ทางพัฒนาสังคมและหน่วยงานวันโฮมที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือและปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับคนพิการ วันนี้เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงของเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ นางณัฐยารักษากุลอายุ55ปีค่ะ อาศัยอยู่บ้านเลขที่160หมู่7ตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ ปัจจุบันอยู่กับสามีชื่อนายประสิทธิ์มณีเจริญ อายุ49ปี ซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ปลูกต้นไม้ขายอะไรเป็นอย่างปลูกบอนสี ปลูกตำเปลือเพราะว่าสามีทำงานไม่ได้ก็เลยทำของเป็นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
มีรายได้เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
3,000มั่ง4,000มั่งแล้วแต่แต่ละเดือนมั้งไม่ว่าปลูกต้นไม้แล้วเป็นเนี่ยได้ตามเรื่อยๆซึ่งมีรายจ่ายก็คือว่าเด็กไปโรงเรียนวันละ50 บาทมั่งแต่ว่าก็มีค่าหลายอย่างเช่นค่าไฟมั่งค่าน้ำมั่ง
เมื่อก่อนมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างคะ
ลำบากค่ะเพราะว่าต้องอันนี้ไปรับผักก็มาขายแล้วกันเนี่ยหลับมาได้ก็คือขายหมดมั่งไม่หมดมั่งแต่ก่อนอยู่น้ำตึง คนซาดมั่งเลยมั่งตึงอูกับข้าวตึงเอ็นดูคนขายกันเพราะว่ามันไม่สะดวกหลายอย่าง ไม่มีความปลอดภัยคือน้ำท่วมมั่งอะไรมั่งตึง ป้าก็ รัวแล้วกันเนี่ยตึงตอนนี้ตึงก็เลยขอความช่วยเหลือ ให้เขามาทำไมไหมแล้วกันเนี่ย
หลังจากที่มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือในการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ให้กับคนพิการมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ แล้วก็อยากจะพูดอะไรฝากถึงใครไหมคะ
รู้สึกดีใจที่ว่าคืออบต.แล้วก็ หน่วยงานต่างๆเห็นความสำคัญความลำบากของเรา ก็หลับคืนได้แล้วก็มีต่ำโซ่ไว้ไหมมันได้จับถึงแล้วก็มีร่างกายเรียบร้อยไหมซึ่งกับผู้ป่วยก็คืออยู่นอนบายมีลมปัดผ่าอากาศบริสุทธิ์อากาศซึ่งกันนี้ เขาออกกำลังกายได้อากาศใต้ตีแล้วนะซึ่งก็ได้แลต้นไม้ได้แลต่ำโน่นต่ำนี่ก็ไม่เกลียด ก็คุณพัฒนาสังคมแล้วก็มีคุณสร้างตนเอง ก็คุณ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ไม่ออกชื่อนะคะดีใจมากๆที่ว่าทำให้ครอบครัว ดีขึ้นค่ะขอบคุณมากๆ